สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่มหานครดงใหญ่นะครับ จะพามาชมต้นไม้นะครับ วันนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับ แต่ไปเที่ยวไหนก็ไปเที่ยวไม่ได้ครับ ก็พามาชมต้นไม้นี่แหละครับผมนี่ครับ บ้านพี่สาวข้างบ้านผมนะครับ สวยงามมากเลยเนี่ยเป็นใบเหลืองทั้งต้นเลยครับ ถ้าช่วงสงกรานต์ก็จะมีแบบนี้แหละครับ จะมีต้นสีเหลืองๆ แต่ที่นี่พิเศษคือมีสองต้นติดกันเลยนะครับ นี่ครับ สองต้นติดกัน ก็ดูบรรยากาศนะครับนี่ครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ บ้านทางชนบทนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ครับสวัสดีครับ มีต้นไม้เยอะมากนะครับผม นี่บ้านพี่สาวก็ไม่มีคนอยู่นะครับนี่ครับ ไปทำงานกันไม่มีคนอยู่ ต้นไม้หลายต้นเลย อันนี้ก็จะเป็น ต้นหมาก เนี่ยปลูกต้นหมากก็ได้ผลประโยชน์นะครับ ต้นหมาก ต้นนี้เป็นมะขาม มะขามเปรี้ยวจะดีมากเลยที่บ้านเรา เพราะว่า เอาไปปอกขายได้นะครับมะขามเปรี้ยว เอาไปปอกตอนที่สุกแล้วนะครับ เอาไปปอก แล้วก็ปั้นไปขายเป็นปั้น ถ้ามะขามหวานที่บ้านทางอีสานเราทางช่วงทางโคราชเนี่ย จะไม่หวานนะครับ จะไม่หวานแล้วก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน หรือดินเราอาจจะไม่เหมือนที่เพชรบูรณ์นะครับ ที่เพชรบูรณ์จะดีมากเลย แต่ที่ทางนี้จะ ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ เขาไม่นิยมนะครับ ผมก็ไม่รู้ทางหน้าบ้านก็จะมีต้นหนึ่งนะครับ ไม่นิยม นะครับ เห็นแล้วมีความสุขนะครับ เห็นต้นไม้ จะมีความสุขมากเลย ครับ ชมดูด้านโน้นก็เป็นต้นไม้นะครับผมครับ ชมดูนะครับ